วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้คู่ระหว่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคปะทะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามโปสการ์ดอารีนาเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทย ผลงานการพบกันระหว่างทั้งสองทีมล่าสุด 4 นัด แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 3 นัดและเสมอกัน 1 นัด ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในรายการนี้ของทั้งสองทีมทางด้านของกลัดบัคนั้นชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 2 นัด ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นชนะได้ 4 นัดและเสมอ 1 นัด ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้งสองทีม ทางด้านของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนั้นชนะได้ 1 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 2 นัด ส่วนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นชนะรวดทั้ง 5 นัดครับ สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนั้น โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคของกุนซือมาโกโรเซ่เพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับไมน์ไป1-2 ในเกมลีกสดๆร้อนๆสำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้ ทีมของพวกเขาโชคดีที่ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามารบกวนนั่นหมายความว่าขุมกำลังของพวกเขานั้นมีตัวหลักอยู่กันครบโดยคาดว่าทางด้านของโรเซ่นั้นเตรียมที่จะวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีอลาซันเปอายืนเป็นกองหน้าคอยล่าสกอร์และใช้โยนาสฮอฟมันลาสตินเดนกับมาคุสตูรามเป็น3ประสานแดนกลางคอยช่วยเกมรุกและสนับสนุนอยู่ด้านหลังเช่นเดิม โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมีดังนี้กลัดบัคจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูยานซอนเมอร์กองหลังสเตฟานไลเมอร์มัตติอัสกินเนอร์นิโกเอเวอร์ดี้รามี่เบนเซไบนีกองกลางคริสตอฟคาเมอร์ฟลอเบียนนอยเฮาส์โยนันฮอฟมันลาสตินเดนมาคุสตูราม ส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นอลัสซันเปอา สภาพความพร้อมล่าสุดของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ป กาดิโอลานั้นพวกเขาเพิ่งจะบุกเอาชนะอาร์เซนอลมาได้1-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพทีมก่อนลงสนามพวกเขาไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นเสียจากนาธานอาเก้ปราการหลังวัย 26 ปีเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นที่ยังคงไม่หายดีโดยคาดว่าเป๊ป กาดิโอลานั้นเตรียมจะจัดทัพด้วยแผนการเล่นระบบ 4-3-3 โดยมีราฮิมสเตอร์ลิง กาเบรียลเชซุสและฟิลโฟเดนเป็น3ประสานในแดนหน้าคอยช่วยกันล่าสกอร์และจะใช้โรดิโกเอร์นันเดสคอยคุมแดนกลางตามระเบียบ โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีดังนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูไอเดซอนโมราเลสกองหลังเซาคอนซาโล จอห์นสโตนรูเบนดิอาสอเล็กซานโดซิเซนโก กองกลางจะเป็นเควินเดอร์บรอย โรดิโกเอร์นันเดส และอิลกายกุนโดกัน ส่วน 3 กองหน้าจะเป็นราฮิมสเตอร์ลิง กาเบรียลเชซุส และฟิลโฟเดน บทวิเคราะห์ในเกมนี้ จากภาพรวมของทั้งสองทีมในเวลานี้ ต้องยอมรับว่าทีมเยือนอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น มีโอกาสที่จะบุกกำชัยชนะได้อย่างสูงมาก เพราะว่าพวกเขามาพร้อมกับฟอร์มอันสุดยอด หลังพวกเขาคว้าชัยชนะรวดมาแล้ว 18 เกมในทุกรายการ และซัดไม่เลี้ยงรวมทั้งสิ้น 47 ประตูเลยทีเดียว เรียกได้ว่าวางใครลงสนาม พวกเขาก็ทำผลงานกันได้อย่างน่ากลัว และผลิตสกอร์กันได้อย่างไม่ยากเย็น สวนทางกับทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียมึนเช่นกัตบัคที่พวกเขาเพิ่งจะพ่ายคารังให้กับไมน์1-2 ทำให้ฟอร์มในระยะหลังนั้นหวังพึ่งได้ยาก ด้วยการชนะได้เพียงแค่ 1 เกมจาก 5 เกมล่าสุดในทุกเวที โดยเป็นการเสมอ 2 นัดและแพ้ 2 นัด พวกเขาถูกทะลวงแนวรับมาร่วมๆ 6 ประตูอีกด้วย เชื่อว่าการเผชิญหน้าเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา น่าจะเสร็จทีมเยือนอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนในเกมแรกนี้ โดยคาดการผลการแข่งขันในนัดนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถบุกไปชนะโบรุสเซียมึนเช่นกัตบัคได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับ